สวัสดีค่ะ พบกันกับอ้อเสรีไทยรถสวยสาขาบุรีรัมย์นะคะ วันนี้มานำเสนอรถที่หน้าร้านนะคะ มีเลือกหลายแบบหลายเกรดรุ่นนะคะ อย่างเช่นรถเก๋งนะคะอีโก้คาร์นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ค่างวดเท่ามอไซค์เลยค่ะ สามสี่ พันเท่านั้นนะคะ หรืออยากได้เป็นกระบะนะคะ แคปเปิดได้มีให้เลือกทุกสีนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หรือจะเป็น Isuzu นะคะโฉมใหม่ๆนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ เรามีสี่ประตู เรามีรถตู้ให้เลือกด้วยเช่นกันนะคะ ใครสนใจนะคะ กับโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะ โปรแรงแซงทะลุโปรเดือดปุดๆ เดือนมีนาคมนี้นะคะ แถมจักรยานไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญรถทุกคันที่อยู่ในร้านนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ ตรวจเช็คสภาพมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัทชั้นนำนะคะ เครดิตดีดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่แค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ หมดเขต สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ